สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปูพามาดูบอนสีในโรงเรือนค่ะ ก็จะมี หลายตัวเลยนะคะ ก็จะมีทั้ง ลูกไม้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ที่เพาะเองนะคะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ของ นางไหมนะคะ นางไหมแล้วก็พระนครนะคะตอนนี้ก็ลูกค้าก็กำลังต้องการเยอะเหมือนกันนะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ แต่ว่า ทำจำนวนไม่ทันจริงๆนะคะ เพราะว่าออเดอร์ก็ เข้ามาแบบจองกันข้ามปีเลยนะคะทุกคน เนี่ย เขาไม่ยอมงอกนะคะ อันนี้คือลูกไม้นะคะกำลังเริ่มกัดสีนะคะ ตัวนี้ ก็ ลูกค้าก็สนใจเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ทำจำนวนยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เขามีสีเหลืองด้วยนะคะ เป็นลายเหลืองแดงนะคะ ทุกคนแบบเป็น เหมือนลายงูเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเขาทำยากมากๆเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ลูกค้าก็จองก็ยังไม่ได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ อยู่ในโรงเรือน อันนี้ก็ Splash of White นะคะ ไม่ยอมกัดสีนะคะ ที่จริงเขากัดสีนะคะ แต่ว่าหน้านี้มันเป็นช่วงฤดูกาลที่แบบ เขาเรียกว่าพายุเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาพอากาศนะคะ มีผลต่อบอนสีเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสีนะคะ เขาจะไม่ยอมกัดนะคะ เนี่ยค่ะ ปกติเขาก็จะเป็นแบบสีชมพูเข้มๆเลยนะคะ จะเข้มกว่านี้อีกนะคะ ถ้าเขามีอายุเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเขาไม่ยอมเปลี่ยนสีนะคะ นี่ ด้านนอกก็เป็นสีเขียวเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงแดดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่ แต่นางไหมกับพระนครก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น ลูกไม้ เมล็ดนะคะ อันนี้พรหมฤาษีนะคะ ยังไม่กัดสีนะคะ ยังไม่กัดสีขาวนะคะ นี่สวยเหมือนกันปูชอบนะคะ พรหมฤาษี นี่ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเยอะนะคะ Sexy Lady นะคะ ก็ เพิ่งกำลังจะทำจำนวนนะคะ ก็เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ลูกค้าก็รอก่อน อันนี้แยกแล้วนะคะ อายุ3เดือนนะคะ ลูกไม้เมล็ดนะคะ นี่ 3เดือน ตัวนี้สวยมากนะคะ เนี่ย เพิ่งเก็บ สวยมากเลย ไม่รู้คืออะไรนะคะ ตัวนี้อีกนะคะ ไม่รู้คืออะไรนะคะ คือมันออกมาแบบนี้มันสวยมากเลยนะคะ ก็เลยเก็บเข้ามาไว้ในโรงเรือนนะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโตแล้วนะคะ เขาจะเป็นใบเขาจะเป็นสีม่วงดำเลยนะคะ นี่ อันนี้คือต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ยอมกัดสีนะคะ เขาจะออกแบบเป็นสีคล้ายๆกระดูกเขาเลยนะคะ เป็นสีม่วงดำนะคะ อันนี้คือยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มมีหลายต้นแล้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยอายุก็ประมาณเกือบ2ปีได้นะคะ คือลูกไม้ตัวนี้คือยังไม่ได้ปล่อยเลยนะคะ เพราะว่ากะว่าจะทำจำนวนเยอะๆนะคะทุกคน เพราะว่าเขาสวยนะคะ เพราะว่าเวลาเขากัดสีเต็มที่เนี่ยเขาสวยมากๆนะคะ ก็จะรอแบบทำจำนวนเยอะๆนะคะ สัก 40-50 ต้นนะคะ แล้วก็ขายทีเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่แย่งกันนะคะ อันนั้นก็คือลูกไม้หมดเลยนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ สีชมพูหวานๆนะคะ ก็จะมีคล้ายๆแบบนั้นประมาณ 2-3 ต้นค่ะ ที่เจอนะคะ นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่กัดสีนะคะ ตัวนี้เปปเปอร์มินต์นะคะ เพิ่งแยกหน่อ เพิ่งผ่าหัวไปนะคะ ก็สวยเลยนะคะ เอาไว้ในโรงเรือนไว้ก่อนนะคะ ให้เขาฟื้นตัวก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ใหม่เหมือนกันนะคะ ปูตั้งชื่อเป็น Red Bubble นะคะ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆฟองอากาศนะคะ แล้วก็จะมีสีแดงนะคะ ก็เลยเรียกว่า Red Bubble นะคะ นี่ตัวนั้นก็สวย ตัวนั้นลูกของชายชนนะคะทุกคน สวยมากนะคะ สีแบบดูนะคะ สีอลังการมากนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ใบกลมๆนะคะ สวยนะคะ มีอยู่แค่เขาให้ลูกยากมากๆเลยค่ะ ปีละต้นนะ บอกเลย <laughs> ว่าปีละต้นนะคะ หัวก็ไม่ใหญ่ด้วยนะ สีเนี้ยให้ลูกยากมากนะคะ นี่ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ